ใส่โค้ดไปเลยนะครับโค้ดนี้เป็นโค้ดยกเซิร์ฟนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วนะฮะยกเซิร์ฟกันเลยทีเดียวสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็มีนะครับแต่วันนี้พี่บอมมีโค้ดยกเซิร์ฟมาแจกนะครับบอกเลยว่าฟังไม่ผิดนะครับตอนเช้าเลยนะครับก็ตอนแรกจะแจกเมื่อคืนละแต่เมื่อคืนคลิปผมลงไปเยอะแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็เลยมาแจกตอนเช้าดีกว่านะครับได้ยินเสียงลมได้ยินเสียงหมาขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะพายุเข้านะบ้านผมนะครับบ้านพี่ตอนนี้สิบเอ็ดองศาสิบองศานะครับหนาวมากๆนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงพี่บอมสั่นนะต้องขออภัยด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่บอมขอให้โค้ดกันก่อนเลยละกันนะครับเข้ามานะฮะหรือว่าไม่ให้ดีเออยังไม่ให้ดีกว่านะครับลีลาก่อนนะครับ <laughs> ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ใครอยากดูพี่บอม live stream สดนะครับอยู่ในแฟนเพจก็สามารถดูได้นะครับในแฟนเพจนะครับผมนะฮะ Tbom CH นะครับก็พิมพ์ไปใน Facebook ได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับกิจกรรมมาเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะบิสตันเนาะเติมเพชรครบก็รับเลยนะครับ ตามนี้นะครับแล้วก็อ่าเทพเจ้าแรปเปอร์ก็ยังอยู่นะครับจนถึงวันที่สิบสี่วันที่สิบสองเนาะแล้วก็กิจกรรมของฟรีนะครับก็วันที่หนึ่งมกรานะครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโทเค็นฟรีแล้วก็ชุดฟรีด้วยนั่นแหละเข้ามาด้วยนะครับนี่ ตรงเว็บตรงเว็บนะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบหกนะวันที่สิบสองนะครับสิบหกก็จะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับตรงนั้นเนาะวันนี้ก็เอาโค้ดไปก่อนนะครับหลายคนบอกเฮ้ยลีลาทำไมนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับมา เข้ามารับรองว่าใส่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับใครใส่ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับอืมแต่ใครใส่ได้ก็คือได้นะครับนี่ เอ เอ็ม ดับเบิลยู สอง จี แอล เอ็น เจ็ด เอ็กซ์ สาม เอ็ม สาม บี แอล เอส เจ นะครับใช้งานรหัส ชุบนี่เห็นไหมกล่องเปิดอีกแล้วนะครับก็ ขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ น่าจะแคปทันเนาะน่าจะจดทันนะครับผมก็รับไปนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะจากลากันคลิปนี้เดี๋ยวผมมา เปิดอะไรสักอันดีกว่าผมเหมาไปหมดหลายตู้เลยทุกคนดูดิก็คือนะครับ แล้วก็อันไหนที่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เลยเหลือสามใบอ่ะเปิดไปเลยครับ ขออะไรสักชุดเถอะ โอ้โห เตรียมนะครับหกวันกับ อ่าอะไรเนี่ยกับแปดสิบเอ็ดลัคกี้อ่ะครับไปครับ ไม่ได้จริงๆ ชุบ ไป มาหน่อยไม่มาครับผมโอ้โหผมไม่ได้จริงอะเนี่ยผมเป็นสายสะสมชุดผู้หญิงด้วยแต่ใช้ตัวผู้ชายนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวชุดผู้ชายมายี่สิบสี่วันโอ้โหโคตรนานแล้วก็นี่อีกคืนหนึ่งใช่ไหมก็หมดนะครับก็ skin ปืนใหม่มานะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นอ่าลูกซองไม่ใช่ลูกซองควงของอันนี้หรือเปล่าถ้าลูกซองควงของ คือแบบโอ้โหก็การันตีได้อยู่นะแต่มันก็นั่นแหละนะครับทุกคนมาในนี้ก็ถือว่าดีนะดีระดับหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือดีระดับหนึ่งนะครับเติมเพชรเติมอะไรให้รอให้คุ้มเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็โหมดแรง ยังไม่อัพอะไรมากแล้วก็ประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละนะครับนี่แรงอยู่นี่นะครับ นี่ในรางวัลฟรีนะครับก็เดี๋ยวกิจกรรมมาใหม่อีกผมก็จะอัปเดตให้อีกแต่อันนี้คือให้โค้ดไปก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่เติมโค้ดไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกล่าวกันหน่อยว่าได้จริงๆนะครับบางคนก็ยังไม่คอมเมนต์บอกนะครับก็บอกกันหน่อยเนาะว่าเฮ้ยผมตายแล้วพี่อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคอยติดตามกันมาตั้งแต่นานๆนะครับเอาโค้ดยกเซิร์ฟไปก่อนเนาะโอเคสำหรับโค้ดอื่นๆหรือว่าเพชรก็จะทยอยแจกให้นะครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจริงๆครับเสียงสั่นละหนาวนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปห่มผ้าต่อนะครับยังไงก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมไซตามะขอทุกคนโชคดีเก็บเพชรไว้เยอะๆนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.